รอก่อนแป๊บนึงเริ่ม
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในรายการ The S A N D Team นะครับผม
ใช่ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมอส
วันนี้จะมา Glock ครับผม ปืนตระกูล Glock นะผม วันนี้จะมารีวิวปืน
อ๋อ
เอ้ยเขาเรียกเปรียบเทียบปืนในหน่วยกันนะผม
อ่ะของที่มอสใช้คืออะไร
เป็น Glock สามสิบสี่นะผม Glock สามสี่
อ๋อก๊อกสามสี่เนาะของค่าย
Gen สี่ ดับเบิลยู อี ครับผมใช้ค่าดับเบิลยูอี
ก็เช่นกันนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นก๊อกสิบเจ็ดเนาะเป็น two-tone ของก๊อกสิบเจ็ดเป็นตัว Gen ห้าอ่ะ
อืม
เราพูดเปรียบเทียบถึงความแตกต่างระหว่างสอง gen ดีกว่าระหว่าง gen สี่ของมอส
อ่า
แต่ตัวนี้สอง สองตัวนี้ยังไม่เหมือนกันเนาะแต่ frame จะใกล้เคียงกันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เฟรมล่างจะใกล้เคียงกัน
อ่าสมรรถนะหรืออะไรเขาเรียกอะไรนะตัว body โดยรวมอ่ะครับคล้ายๆกันสองตัวนี้เนาะ
อืมคุณสมบัติ
อ่าใช่อ่ะเรามาพูดถึงของมอสก่อน
อ่า ของผมนี่คือที่เห็นได้ชัดเลยคือนี่ มีการเซาะร่องนะผม มีการเจาะร่องข้างบนนะผม
อืม
ให้ความแบบดูเรียวยิ่งขึ้นนะ อ่า
อ่า
แล้วก็
ก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงเนาะที่ทำไมถึงก๊อกสามสี่ต้องมาเจาะเจาะเพราะว่าหนึ่งด้วยตัวสไลด์ของตัวของตัวข้างบนของก๊อกสามสี่มันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าก๊อกสิบเจ็ดนะ
อืม ใหญ่และยาวกว่าด้วย
อ่ะลองเทียบดู
อ่ะ
อ่ะก็เลยทำให้ดูรวมๆเลยใหญ่กว่าแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องพ่วงมาด้วยน้ำหนักที่ว่ามากกว่าใช่ป่ะ
อืม
เนาะเขาเลยแก้ปัญหาด้วยการเจาะนั่นแหละ
เพื่อให้เบาขึ้น
ใช่การสไลด์กลับของตัวปืนจะได้ดีขึ้น
ลด อ่า
อ่ะต่อไป
แล้วก็ อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงความยาวไปแล้วเนาะ แล้วก็นี่ผมกิฟ
อ่ะ
เซาะ เซาะนิ้วเนาะ เซาะร่องนิ้วเนาะอ่า
อ่ะเทียบระหว่างก๊อกสิบเจ็ดเนาะ
นี่เซาะกิฟ
ใช่นี่นะที่แตกต่างที่เห็นชัดๆเลยจะเป็นตรงนี้เนาะที่เป็นตรงร่องนิ้วของก๊อกก๊อกสิบเจ็ดตัว
อืม
Gen ห้าจะไม่มีนะเห็นปะต่างกันเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของคนเนาะว่าไหม
ใช่
บางคนถนัดอย่างนี้
อืม บางคนถนัดอย่างนี้
จับ ใช่
จับกระชับอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่ามันมีผลไหมสำหรับพี่นะพี่ว่ามันมีผลนะ
อืม
เช่นอะไรบางคนเนาะเหมือนปืนจริงอะ่ะ
อืม
บางคนเขาอะไรนะ high grip ใช่ป่ะ
อ๋อ ไฮกิฟจับสูงเนาะอืม
อ่ะจับสูงจะเป็นการจับสูงๆอย่างนี้เนาะ high grip เวลายิงเสร็จเขาก็จะเอานิ้วออกกันก็
อืม
บีบีกันมันก็เหมือนกับปืนจริงใช่ป่ะอ่ะก็เราเล่นให้มันสมจริงก็อ่ะเรามาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยตอนนี้ว่าระหว่างก๊อกสามสิบสี่กับก๊อกสิบเจ็ด
ใช่ อืม
มันต่างอะไรกันมั่งอ่ะลองเทียบกันดูแม็กอ่ะพูดถึง magazine ว่าไง
แม็ก ใช้ด้วยกันได้นะผม แม็ก แม็กเป็นแม็กเดียวกันนะครับผม นี่
ถามว่า
สามารถใส่กันได้เลยนี่
ใช่เลยอะตัวเดียวกันเลยอันนี้อันนี้มันถลอกหน่อยเนาะเพราะมันใช้งาน
อืมอันเดียวกันเลย <laughs>
ก็ถามว่าต่างกันไหมเท่าที่ดูเทียบกันไม่นับสีนะทรงเดียวกันเป๊ะไม่ต่างกันเลยอันนี้ของก๊อกสามสี่เนาะมีแก๊สไหมเดี๋ยวผมจะลอง
อืม มี
test ดูกับก๊อกสิบเจ็ดตัวนี้ Gen ห้า
อืม
ยิงตากล้องอ่ะพี่ยิงของผมตากล้องสองอ่ะ
ก็ test ดู
อืม
ใช้งานได้ปกติอ่ะต่อไปสลับไปนี่คือของก๊อกสิบเจ็ดเนาะจะให้ก๊อกสามสี่ใช้ดู
อืม
ยิงจากตูดได้
อ่ะ ยิงไม่ออกเหมือนกัน
ก็ถือว่าก๊อก ทำออกมาดีว่าไม่เกี่ยวว่าบางคนเคยเห็นนะพี่เคยเห็นนะ แม็กของ Gen ห้าไปใส่ Gen อื่นไม่ได้มันมีเหตุผลเนาะดูง่ายๆเลยว่าทำไมมันถึงใส่ไม่ได้ตูดแม็กครับที่ตูดแม็กเนาะ
อืม
ดูดีๆว่ามันจะมีทรงมันจะตัดเฉียงมานิดนึง อ่ะแต่ถ้าเป็นของ gen อื่นๆอ่ะมันจะเหลี่ยมๆมันจะออกเหลี่ยมๆ
มันจะเหลี่ยม เหลี่ยมตรงเลย
ใช่ ไอตัวเหลี่ยมๆอ่ะไอของ gen เก่าๆอ่ะใส่ตัวนี้ได้แต่ของไอ gen ห้าอย่างเงี้ยไปใส่ของ gen สามลงไปไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่ผมว่าถ้าไปดูน่าจะติดแค่ตัวนี้แหละเนาะ
อืม
อ่ะเราข้ามเรื่องแม็กไป
แล้วก็อะไรอีก
อะไรอีกอ่า
ซูเร่ง
อ่าศูนย์เร่ง
ซูเร่งไม่เหมือนกันนะผม
ไม่เหมือนเนาะแตกต่างกันยังไงอธิบายซิมอส
ของสามสี่จะเป็นแนวศูนย์เล็งแบบจุดนะผมมีจุดสองฝั่ง แต่ศูนย์เล็งของก๊อกสิบเจ็ดจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
ตัว U เหมือนตัว
ใช่ตัว U ใช่
U เนาะก็คือ มันถามว่าต่างกันไหมมันก็ มันก็คือก๊อกเหมือนกันน่ะแต่มันมันขึ้นอยู่กับความว่าความชอบเนาะ
อืม ใช่ ผมชอบ
ว่าชอบยังไงถนัดยังไงถามว่าตัวไหนได้เปรียบมันอยู่ที่คนใช้อ่าอยู่ที่คนใช้เออจะว่าไปนี่ไงพูดถึงตัวปลด
ขึ้นอยู่กับคนใช้
อ่า
สไลด์เนาะ
กดสไลด์
ใช่ก๊อกสิบเจ็ด Gen ห้าอ่าแปลว่าตัว Gen ห้าเนาะมันจะมีตัวปลดสไลด์อยู่สองข้างเห็นปะนี่เนาะ อ่านี่สองข้างซ้ายขวาแต่ของสามสี่
อืม มีฝั่งเดียวนะผม
อ่าใช่มีฝั่งเดียวแต่ที่เขาได้มาเป็นตัวปลดสไลด์เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตาเพชรหรือเปล่า
ตาเพชรเหรอ
ตาเพชรหรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ
อืม เพราะมันเหมือนเพชรนะผม
อ่าใช่มันเป็นเหมือนเป็นตัวแต่งแต่ของเนี้ยจะเป็นตัวธรรมดา
อืม
ก็ ถ้าขึ้นสไลด์ให้ดูเนาะแขวนสไลด์ มือซ้าย ก็ปลดได้ อ่าเห็นปะ
อืม
เนี่ยมือซ้ายปลดได้ ปกติถ้าเป็นก๊อกทั่วไปมันก็จะได้แค่มือขวาใช่ป่ะอืม
ใช่มือขวา จะทำได้แค่มือขวานะ
การใช้งานใช้แค่มือขวาอีกจุดหนึ่งภายนอก
ข้างซ้ายไม่มี
ตัว เอ่อปลดแม็ก
อืมกดแม็ก
อ่าปลดแม็กจะเห็นได้ชัดเลยว่า
ใหญ่ ใหญ่มโหฬารเลย
ต่างกันเลยอ่ะดูดิ
นี่
เห็นป่ะเทียบกันเลย
โอ้พี่ต้องใส่
เนี่ย
ลูกศรแล้วมั้งของไอ้มอสอะ
อ่า
เล็กมาก
แทบแทบจะต่างกันเลยก็คืออย่างว่าเนี่ยจับปุ๊บกดเลยกด
อืม
ปลดแม็กง่ายกว่าถามว่าแล้วแต่คนใช้เนาะ
อันนี้ อันนี้ต้องแบบขยับมือ
ก็นั่นแหละบางคนบางคนมือใหญ่คนอ้วนเนาะอย่าเรียกว่าอ้วนเดี๋ยวคนตัวใหญ่มือก็ต้องใหญ่ใช่ป่ะอย่างผมตัวเล็กผอมอย่างเงี้ยก็มันก็จะไม่ติดแต่บางคนมือใหญ่กิ๊บกิ๊บเต็มปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่ามือไปกดใส่ตัวนี้แม็กหลุดอีกบางคนอาจจะไม่ชอบความใหญ่ของอย่างนี้เนาะอาจจะชอบแบบก๊อกสามสี่มากกว่า
อืม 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 นี่ เล็กแบบไม่เห็นเลยเลย
อ่ามันก็จะเล็กแต่ข้อเสียก็มันก็มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมเพราะว่ามันแต่ละเจนออกมาไม่เหมือนกัน
อืม
อ่ะส่วนสุดท้ายที่สังเกตเห็นเลยง่ายๆนี่ตรง
เสริมหลังเต่า
อะไรนะ เออไม่
เอ้ยหลังเต่าไม่ใช่
หลังเต่าเซ่หลังเต่า เอ เค บ้าบอเขาเรียกอะไรนะเสริมเฟรมมั้งหรืออะไรเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> เสริม
อ่าตัวเสริมของก๊อกสามสิบสี่จะไม่มีเนาะแต่ถ้าเป็นของก๊อกสิบเจ็ดจะได้มาสองตัวก็ขนาดความใหญ่จะต่างกัน
อืม อ่า เป็นสองไซส์นะผม
อ่าจะมีสองไซส์อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วเนาะจะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยรอยใส่ไปละ
อืม เป็นตัวเสริมขึ้นมา
อ่า แต่ของก๊อกสามสิบสี่จะไม่มี
ไม่มีนะผม
อืมจะไม่มีจะ
ไม่มีแถมมาให้
ล้นๆก็แล้วแต่คนชอบชอบหนาๆหน่อยก็ใส่เพิ่มเข้าไป
อืม
เนาะก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยก็จะมีบุตรให้แทงออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป ก็แค่นั้นแหละ อ่ะพูดถึงภายในดีกว่า
อืมภายใน
แตกต่างแตกต่างกันยังไง
ภายในก็โดยรวมที่เคยแกะดูก็ไม่แตกต่างนะครับผมก็เกือบคล้ายๆกันเลยแต่แตกต่างแค่ท่อ
อืม
ท่อท่อท่อในนะครับผม
ท่อนอกกับท่อในเนาะ
ใช่ท่อนนอกท่อในมันมีความแตกต่างอยู่
ก็น่าจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความแม่นของปืนด้วย
ใช่ความแม่นแล้วก็ความไกล
อ่าความแม่นความแรงเนาะเพราะว่าท่อยาวมันเขาเรียกมันลมมันจะมามากกว่าใช่ไหมอ่า
อืม อืม ลมมันส่งได้ดีกว่า
ถามว่าชุดในภายในต่างกันไหมอ่ะ ลองเทียบให้ดู ถามว่าต่างไหมสำหรับผมผมคิดว่าไม่ต่างนะ ไม่ต่างอะไรกันเลยอ่ะสามสี่กับสิบเจ็ด ถึงแม้จะเป็นเจนห้ากับเจนสี่เนาะคนละเจนกันจริงแต่ดูดูแล้วกับคือเท่าที่ดูนะจากสายตาน่าจะเป็นแค่ ภายนอกสรีระภายนอกมากกว่าเนาะที่ที่เปลี่ยน
อืม แตกต่างแค่ภายนอกนะครับผม
อ่าแตกต่างแค่ภายนอกขนาดดู พวกน็อตยึดอะไรพวกเนี้ยก็ยังเหมือนกันวางอะไรเหมือนกันหมดเลยแต่แค่ว่าความสั้นความยาวของตัวปืนเฉยๆอ่ะ
คล้ายกันเลย
มาดูถึงตัวเฟรมมั่งตัวเฟรมเนาะที่ต่างกันก็ระบบภายในก็เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยใช่ภายในเหมือนกันหมดเลย
เนาะใกล้เคียงขอดู
แต่แค่
ลูกปืนตัวนี้ก็ยังเป็นเหล็กโง่ๆธรรมดาเหมือนเดิมใช่
เหมือนกัน
เป็นตัวเหล็กธรรมดาไม่มีไม่ได้แต่งเนาะบางคนเขาก็จะไปใส่เป็นตัวเป็นลูกปืนแปดมิล
อืม
หรือว่าเก้ามิลก็แล้วแต่เขาเลือกกัน อ่ะ อะไรอีกอ่านี่ไงที่ว่ากัน
อืม
เนาะตัวปลดสไลด์สองข้างจะเห็นชัดๆเลย
ตัวปลดสไลด์ นี่มีมีข้างเดียว
อ่ะพูดถึงเรื่องที่ว่าตอนนี้น่าสงสัยที่สุด ก็ตั้งแต่ดูก๊อกมาละ
อืม
สงสัยตอนนี้ที่พี่มีคำถามเข้ามาคือ บางคนเนาะชอบ ชอบสไลด์ของตัวสิบเจ็ดใช่ไหม
อืม
อ่า ชอบสไลด์เอ้ยซื้อปืนตัวสิบเจ็ดมาสมมติอย่างพี่อะ
อืม
ซื้อปืนตัวสิบเจ็ดมาเฮ้ยอยากได้อยากได้หน้ายาวของสามสี่ ใส่ด้วยกันได้ไหม
อันนี้ยัง
มาคิดว่าได้ป่ะ
คิดว่าได้
อ่าเราเราก็ยังไม่เคยลองเนาะ
คิดว่าได้แต่คง แต่คงจะมีปัญหาอยู่แหละ
อ่าใช่เพราะว่า แน่ๆแล้วว่าตัวสไลด์มันเซาะมาไม่เหมือนกันเนาะก็อาจจะมีปัญหาไอ้ตัวนี้แต่เราก็อยากรู้ว่า
<laughs> อืม อืม
ความอุตริของเรานี่แหละเออความซนนั่นแหละก็นี่เป็นสไลด์ของสามสิบสี่เนาะ
อืม ความซนนั่นแหละอ่ะ อืม
ก็นี่นะครับตัวเซาะร่องเนาะแล้วก็นี่สไลด์ของสิบเจ็ดก็
เอ้ยเฟรมล่างเฟรมล่างสิบเจ็ด
เฟรมล่างเฟรมล่างของสิบเจ็ด Gen ห้า
อืม อืม
สไลด์บนสามสิบสี่ Gen สี่อ่ะเราจะมาลองพิสูจน์กันเนาะว่ามันจะใช้ด้วยกันได้ไหมนะ
เจนสี่ อืม
ก็ ไม่รู้เลยก็คือสดๆล้วนๆเลยอ่ะมาลองดูนี่คือความสงสัยในในคลิปเลย
สนล้วนอ่ะ
นี่เราจะลองของปืน
<laughs> อ่ะ
อ้าว
ได้
ใส่ได้ ถามว่าพอดีไหมมันก็
มีแปลกๆอยู่เนาะ
อืมรู้สึกว่ามันแน่นนะ
ฝืดๆใช่ไหมพี่
อืมมันดูฝืดๆมันดูแน่นเนาะ
อืม
อ่ะถามว่าสวยไหมก็ยังว่าเนาะก๊อกมันเทียบกับรถมันเทียบกับอะไรดี พวกโตโยต้าเนาะรถตลาดคือมัน
อืมก็
หาหาง่ายใช้สะดวกเออ
หาง่ายเออหาง่ายสะดวก
หาง่ายใช้สะดวกใช่ก๊อกอะไรมันหาเยอะแต่งได้เยอะมาก ก็อ่ะใช้ใช้แม็กของอะไรอ่ะใช้แม็กทั้งสองเลยอ่ะเรายิงเปล่าเนาะ
อ่าแม็กซ์อ่ะ ลองดู
แม็กสีน้ำตาลคือของตัวสิบเจ็ดเนาะเราลอง test ดูว่าสไลด์สามสี่เฟรมสิบเจ็ดจะยิงได้ไหมอ่ะเรามาลอง test กันดูนะมอสเนาะ
อ่าใส่แม็กได้
ใส่แม็กได้ขึ้นลำไม่มีลูกแต่ไม่มีลูกปกติมันต้องสไลด์ค้างเนาะแต่นี้สไลด์ไม่ค้าง
ได้ แต่นี้ไม่ค้าง
เพราะว่าอะไรเหตุผลตัวสไลด์นี่มันไม่ได้เจาะเหมือน
อืม
Gen ห้าใช่ปะ
ไม่ได้เซาะร่องให้มันนี่ขึ้นไป
อ่าไม่ได้สล่องเพื่อให้เพราะว่าสองข้างเนี้ยมันมี
มันเชื่อมกันเนาะ
อ่ามันเชื่อมกันถ้าข้างใดข้างหนึ่งมันไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นละอ่ะ
มันก็ไม่ขึ้นเลยอืม
เราจะมาลองยิง blank ดูเนาะว่าจะออกไหม test ที่หนึ่งเอ้ย
ออกได้
ปกติเอ้ยนั่นไง
ยิงได้เอาแล้วไง
สรุปใช้งานได้เนาะ
อ่า
ก็อย่างที่เห็นว่าสไลด์บนสามสี่ใส่เฟรมสิบเจ็ดได้
อืม
อ่ะจบปัญหาอันนี้ไปละ
<laughs>
ต่อไปมอสสิบเจ็ดสไลด์สิบเจ็ดจะไปใส่เฟรม
เฟรมล่างสามสี่
ถูกต้องอ่ะมอสจัดการ
คิดว่าได้ไหม
เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าอ้าว
ไม่ได้นะผมติด
รู้สึกเหมือนว่า
ติด
ตัว Gen ห้าสไลด์ Gen ห้าจะใส่สามสิบสี่ไม่ได้เฮ้ยแต่ดูรูปทรงมันดูสวยนะ
อืมสวยดำล้วนสวย
เออมัน มันดูเหมือนไอ้นี่เลยไอ
พีสองพันไงพี่
อาร์พีสองพันอะไร
เอ้ยพีสองร้อยเหรอวะ
อะไรคือพีสองพัน
ซีโกพี่
ไม่เกี่ยวกับ ซี เอส โก เลยพี่ว่าดูแล้วเหมือนซิกซอยเออร์สองสองหกเลยพี่ว่าทรงมันเหมือนเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะจากซนให้มันใส่ได้วะ
มันเหมือนตัวเก้ามมไม่ได้สไลด์ไอ้นี่ไม่เหมือนกันลองดูก่อนอันนี้เราจะไม่ตัดเนาะเราจะสดๆกันเลยด้นสดกันเลยเพราะว่าเราก็สงสัยคนก็น่าจะมีคนสงสัยเหมือนเรานั่นแหละว่ามันใส่อะไรต่างกันได้ไหมบางทีอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนสปริงว่ะลองสับสปริงดูไหม
ไม่ได้ว่าบอมอสสปริงก็คนละเบอร์กันละอ่ะสรุป
<laughs> ไม่ได้นะผม
งั้นขออนุญาตถอดตัวนี้ก่อนเนาะของเฟรมสามสิบสี่อ่าถอดลื่นไม่มีปัญหาไม่ติดไม่ขัด
อืม อืม
ต่อไปเราดูที่มอสต่อ
เหมือนจะไม่ได้นะผมติดไม่ได้
อ่าสรุปแล้ว
ไม่ได้นะผม
ไม่ได้นะครับใส่เฟรมของสามเอ้ยเฟรมสามสิบสี่ใส่สไลด์สิบเจ็ดไม่ได้
เฟรมสามสี่ ใช่
แต่สิบเจ็ดใส่สามสิบสี่ได้เฉยเลยเออ
ใส่สามสี่ได้ อ่าพอพระเฉยเลย
ก็ นี่คือการเปรียบเทียบเนาะก็ใครชอบอะไรใครใครใครชอบจอห์นวิกก็สามสิบสี่ใครแบบว่าชอบแบบสไตล์คลาสสิกคลาสสิกก็พวกสิบเจ็ดได้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมมีอะไรอีกตอนนี้ก็เดี๋ยวรอมอส
อ่า อืม
ประกอบตรงนี้สักรอบเนาะ
ลองใส่ดูกันดิอยากอยากอยากโซนมั้ยไม่ได้ละ
อ่ะสรุปไม่ได้จริงๆนะครับ
ไม่ได้ โอเคไม่ได้
ก็อ่าเห็นได้ชัดว่าสามสิบ สิบเจ็ดใส่ได้ทั้งสามสิบสี่ทั้งสิบเจ็ดเดิมแต่เราไม่มีสิบเก้า
<laughs> อืม อืม
อ่าสิบเก้าที่ไม่ได้เอามาเพราะอะไรเพราะตัวเนี้ยมันจะสั้นสั้นกว่ารุ่นรุ่นอื่นๆเนาะ
สั้นเลย อืมมันจะเล็ก
สิบเก้า ยี่สิบสามอ่าพวกเนี้ยจะสั้นกว่ายี่สิบหกยิ่งสั้นอีกสี่สิบสามยิ่งสั้นเข้าไปอีก
อืม อืม อืม
ก็อันนี้ก็เทียบตัวสไลด์ให้เห็นเลยเนาะว่าความยาวต่างกันยังไง อ่าสิบเจ็ดกับสามสิบสี่ ทั้งสองตัวนี้เป็นค่ายเดียวกัน
อืม ดับเบิลยูอีเหมือนกัน
ใช่ไหม อ่าถูกต้องอ่ะเอาคืนไปสามสิบสี่ ก็ขออนุญาตประกอบคืนก่อนเนาะ ติดอะไรวะ
เอาไปใส่สามสี่แล้วใส่กลับได้
<laughs> มาเลยพี่ ได้ยัง อ่ะโกเลย
อ้าวโกโกแล้วกู
<laughs> มาดิพี่
อ่ะเอาไป ก็ โดนสดเลยนะครับผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วย ติดอะไร เอาแล้วสิเฮ้ย
อ๋อ
ได้ของใหม่
ก็พูดถึงระบบภายในเนาะอันนี้ก็ปล่อยให้มอสทำงานไปก่อนพูดถึงระบบภายในระหว่างก๊อกนะเท่าที่ผมดู ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แม็กก็ใช้เหมือนกันยกเว้น อ่ะพูดถึงแม็กเนาะแม็กที่ใช้เหมือนกันได้ก็จะมี สิบเจ็ด สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบห้า อ่ะมันจะเป็นตระกูลตระกูลเดียวกันกับพวกสิบเจ็ดหมดเลย ที่มีขนาดเท่ากัน แต่ถ้าสมมุติว่าพวกตัวเล็กลงไปหน่อยพวกสิบเก้าก็จะใช้ไม่ได้สิบเก้า ยี่สิบสามใช้ด้วยกันได้เนาะก็เวลาเลือกก็ดูแม็กอ่ะมันจะพิสดารกว่านี้ก็คือสิบเก้าใส่แม็กสิบเจ็ด สิบแปดได้หมดเพราะว่าตัวล็อก มันเป็นตัวล็อกตัวนี้เนาะแต่ถ้าเอาสิบเก้ามาใส่คือตัวล็อกมันจะต่ำลงมามันทำให้ใส่ไม่ได้นั่นแหละคือข้อเสียของมันก็ชมเอากันนะครับว่าชอบตัวไหนเลือกตัวไหนใครชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อย
อืม ระหว่างสามสี่กับสิบเจ็ดนะครับผม
ระหว่าง ก็นี่เราก็เปรียบเทียบกันหมดแล้วเนาะ
อืม
น่าจะอาจจะไม่ละเอียดมากก็เท่าที่เรารู้
ก็ คร่าวๆคร่าวๆอืม
คร่าวๆว่ามีอะไรมั่งก็นี่ก็เป็นอ่ะทั้งสองตัวนี้ก็เป็นปืนแก๊ส
ใช่เป็นแก๊ส
ใช่เป็นแก๊สเป็นแก๊สกระป๋องเนาะมันจะมีตัว ซี โอ ทู ใช่ไหม ซี โอ ทู นี่แรงใช่ป่ะเป็นเป็นแก๊สหลอดเนาะอันนั้นก็ ความแรงสูงบางสนามก็จะไม่อนุญาตให้ลงเพราะเกินกำหนดความแรงของปืนเนาะใช่ไหม
ถ้าปืนพกมันต้องอยู่ช่วงสามร้อยเนาะ
อ่าประมาณสามร้อย
สามร้อย
สามร้อยบวกลบนิดหน่อยแล้วแต่แล้วแต่บางพื้นที่แต่เดี๋ยวนี้มันพูดไม่ได้เพราะว่าปืนพกเนี่ย
อืม
หลังๆมานี่ก็
แรงแรงพอปืนยาวเลย
กระโดดมาสามร้อยห้าสิบแล้วอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่
เออก็โอเคก็จบเท่านี้เนาะไม่มีอะไรละก็พวกเราก็ขอจบการรีวิวเปรียบเทียบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อ่า
พี่ฟังคนที่สงสัยด้วย
ครับ
ก็ถ้าใครอ่า
สงสัยอะไรเนี่ย
อ่า
สำหรับใครสงสัยอะไรยังไงก็
ใครสงสัยอะไรก็ถามได้คอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวก็จะทยอยตอบนะผมบางครั้งก็ไม่ว่างเหมือนกัน <laughs> ถ้าตอบช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับผม
<laughs> ก็ตามนั้น โอเค ยังไงก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ